ชิว
แพนด้า นี่มันกี่โมงแล้วนี่มันก็เย็นแล้วทำไมเธอมาซะตอนนี้เลยล่ะ
ๆโหฉันขอโทษ
อ้าวแล้วนี่เธอรถเธอไปไหนเนี่ย
เอารถป้ามา ก็พอดีรถฉันเข้าศูนย์ไง
อืม
ก็เลยเอารถป้ามา ที่มาตอนเย็นนะก็เพราะว่าฉันไม่อยากขับกลางวัน
อืม
ดูบานหน้าป้าดิ โอ้โหใสขนาดเนี้ย มันจะไปกันความร้อนได้ไง ขับกลางคืนก็สบายสบายดีอ่ะ งั้นช่วงเนี้ยที่รถอยู่อู่อ่ะเราเที่ยวกลางคืนก่อนแล้วกันนะ
อืม <laughs> เที่ยวกลางคืนนี่ถามหมอมแม่ฉันหรือยังนี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเธอรู้ได้ไงว่าฟิล์มใสเนี่ยป้องกันความร้อนไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งนะฟิล์มใสเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยขับรถได้อย่างปลอดภัยด้วยเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการขับเนี่ยเลิศแน่นอน
จริงเหรอ
ก็อย่างที่เคยมีข้อสงสัยกับ ผู้ที่ใช้รถนะครับในการที่จะเลือกใช้ฟิล์มใสๆนั้นว่ามันจะมีไหมที่ฟิล์มที่ไม่ทึบเกินไปนะครับไม่ต้องมีความเข้มของสีของฟิล์มมากเกินไปเนี่ยมันจะสามารถจะลดความร้อนจากแสงแดดได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ขอตอบนะครับว่ามีจริงนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าฟิล์มที่มีคุณสมบัติพิเศษจริงๆในการที่จะตัดคลื่นความร้อนจะต้องเคลือบสาร บางตัวเข้าไปอย่างเช่นที่เป็นพวกเซรามิกก็ดีหรือพวก nanoparticle ต่างๆนะครับฉะนั้นการเคลือบสารตัวนี้เข้าไปบนผิวฟิล์มนั้นมันสามารถจะตัดคลื่นอินฟราเรดได้สูงกว่าฟิล์มที่เป็นฟิล์มสีหรือฟิล์มโลหะได้ค่อนข้างมากนะครับก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้บริโภคบางคนที่จะต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องเลือกใช้ฟิล์มใสโดยเฉพาะขับขี่ในเวลาค่ำคืนนั้นเพื่อประโยชน์ต่อการมองหรือการขับขี่ที่ที่ดีขึ้นนะครับก็จำเป็นฮะจะต้องเลือกฟิล์มที่มีความใสนะครับมากๆหน่อยคือแสงสว่างต้องส่องผ่านเกินสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สรุปก็คือว่าปัจจุบันนี้มีฟิล์มที่พัฒนาขึ้นมาจนถึง จุดที่สามารถจะตัดคลื่นอินฟราเรดได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วในท้องตลาดแต่ว่าราคานั้นก็อาจจะ ยังไม่ไม่ได้ถูกมากนักนะครับงั้นผู้บริโภคก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่า เหมาะสมที่จะใช้เงินในการที่จะจ่ายเพื่อซื้อฟิล์มประเภทนี้หรือไม่อย่างไรครับ